ความชอบธรรมไม่ใช่การทำความดี แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ หก มกราคม เราชอบธรรมเหมือนที่พระเยซูทรงเป็น สองโครินธ์บทที่ ห้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์
คริสเตียนบางคนเชื่อว่าพวกเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ชอบธรรมมากขึ้น และพวกเขาก็ลงโทษตัวเองเมื่อพวกเขาทำผิดพลาด พวกเขาไม่ตระหนักว่าการกระทำเช่นนี้ไม่ใช่การแสวงหาความชอบธรรมของพระเจ้า แต่เป็นการพยายามสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองด้วยการรักษาธรรมบัญญัติและการทำความดี ความชอบธรรมไม่ใช่การทำความดี แต่เป็นของประทานจากพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ในเมื่อความชอบธรรมเป็นของประทาน ก็แปลว่าเราไม่สามารถได้มาโดยการรักษาธรรมบัญญัติ หรือการทำความดีเพื่อแลกกับความชอบธรรมได้ แต่เราต้องรับมาจากพระเจ้าเท่านั้น แล้วเราจะรับของประทานนี้ได้อย่างไร เราสามารถรับของประทานความชอบธรรมได้ผ่านทางกางเขน พระเจ้าได้ทรงกระทำให้พระเยซูผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ดังนั้นในวันนี้เราจึงเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์ เราชอบธรรมเหมือนที่พระเยซูทรงเป็น แต่บางคนคิดว่าในพระกายของพระคริสต์นั้นมีระดับความชอบธรรมที่แตกต่างกัน เหมือนอย่างบางคนที่นั่งเครื่องบินในที่นั่งชั้น First Class พวกเขาคิดว่าบางคนมีความชอบธรรมแบบชั้นประหยัด บางคนมีความชอบธรรมแบบชั้นธุรกิจ และมีเพียงไม่กี่คนที่มีความชอบธรรมชั้น First Class นี่ไม่ใช่ความจริงเลยเมื่อพระเจ้าทรงมอบพระเยซูคริสต์ให้กับเราแล้ว พระองค์กลายมาเป็นความชอบธรรมของเรา ดังนั้นเราจึงมีความชอบธรรมของพระองค์ นั่นหมายความว่าเราชอบธรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสายพระเนตรของพระเจ้า โดยที่ตัวเราไม่สามารถทำได้ และพระเจ้าทรงมอบความชอบธรรมให้กับเรา เป็นความชอบธรรมระดับ First Class เลย คุณอาจจะพูดว่า ฉันไม่เข้าใจ ฉันจะยังชอบธรรมอยู่ได้อย่างไรในตอนที่ฉันทำความผิดลองคิดดูสิว่า พระเยซูผู้ทรงไม่มีบาป ถูกกระทำให้บาปเพื่อเรา พระเยซูผู้ไม่มีบาปและไม่เคยทำบาป แต่ที่กางเขนนั้น พระองค์รับบาปของเราและรับบาปแทนเรา เช่นเดียวกัน เราที่เป็นคนบาปไม่เคยรู้จักความชอบธรรม ไม่เคยทำในสิ่งที่ชอบธรรม และในตัวพวกเราก็ไม่มีความชอบธรรมอยู่เลย แต่ที่กางเขนเรารับความชอบธรรมของพระองค์มา และกลายเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ที่กางเขนเกิดการแลกเปลี่ยนขึ้น พระเยซูมาแทนที่เราเพื่อให้เราไปอยู่แทนที่พระองค์ พระองค์ไม่สมควรจะถูกทำให้บาป แต่พระองค์รับบาปแทนเรา เราไม่สมควรจะถูกทำให้ชอบธรรม แต่เราชอบธรรม เพราะเรารับเอาความชอบธรรมของพระองค์ ช่างเป็นข่าวดีอะไรเช่นนี้ นี่คือพระคุณที่น่าอัศจรรย์ของพระเจ้า
ที่กางเขนเกิดการแลกเปลี่ยนขึ้น พระเยซูผู้ไม่สมควรจะถูกทำให้บาป แต่พระองค์ทรงรับบาปแทนเรา ส่วนเราผู้ไม่สมควรจะถูกทำให้ชอบธรรม แต่เราชอบธรรม เพราะเรารับเอาความชอบธรรมของพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกตระหนักว่าลูกเป็นผู้ชอบธรรมเหมือนกับพระเยซู เพื่อลูกจะมีจิตสำนึกชอบ ไม่ทำบาปอีกต่อไป และให้ชีวิตของลูกดำเนินชีวิตด้วยใจขอบคุณพระองค์ในทุกวัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน